กำเนิดฤาษีทัศนะ ผู้มีดวงตาทิพย์ ณ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ มีเทือกเขาสูงชัน ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา ในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง อาศัยอยู่ดาบสผู้ทรงศีล นามว่าอัคคี ท่านบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งได้รับพรวิเศษจากเทพเบื้องบน วันหนึ่ง ขณะที่ท่านอัคคีกำลังนั่งสมาธิอยู่นั้นเอง ก็เกิดแสงสว่างจ้าขึ้นภายในถ้ำพร้อมกับการปรากฏกายของเทวดา เทวดาองค์นั้นได้มอบดวงแก้ววิเศษให้แก่ท่านอัคคี โดยกล่าวว่า ด้วยดวงแก้วนี้ท่านจะสามารถมองเห็นความเป็นไปในทุกหนแห่ง ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แต่ท่านต้องใช้พลังนี้ด้วยความเมตตาและเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น ท่านอัคคีรับดวงแก้วนั้นมาด้วยความเคารพ และเมื่อท่านเพ่งมอง ดวงแก้วก็ส่องแสงเรืองรอง เผยให้เห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั่วทุกสารทิศ ท่านสามารถล่วงรู้ถึงความทุกข์ยากของผู้คน และมองเห็นภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง ด้วยดวงตาทิพย์นี้ ท่านอัคคีจึงได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย เตือนภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น และชี้แนะแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ ทำให้ท่านเป็นที่เคารพรักของทั้งมนุษย์และเทวดา ผู้คนต่างขนานนามท่านใหม่ว่าฤาษีทัศนะ อันมีความหมายว่าผู้มีญาณทัศนะอันแจ่มใส ฤาษีทัศนะมิได้เก็บงำความสามารถนี้ไว้เพียงผู้เดียว ท่านได้ถ่ายทอดวิชาการเพ่งดวงแก้วให้แก่ศิษย์ผู้มีคุณธรรม เพื่อให้พวกเขาสามารถใช้ญาณทัศนะในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป เรื่องราวของฤาษีทัศนะสอนให้เราเห็นถึงพลังแห่งปัญญาและการมองการไกล หากใช้ไปในทางที่ถูกต้อง ก็จะสามารถนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ส่วนรวมได้